เปิดข้อหาว่าน ธนกฤตจากปากตำรวจเหตุชนท้ายรถเก็บขยะ ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาว่าน ธนกฤตขับรถโดยประมาทปมขับรถชนท้ายรถเก็บขยะเทศบาลนครนนทบุรีด้านเจ้าหน้าที่เผยเหตุผลหลังไม่ได้ตรวจระดับแอลกอฮอล์ในทันทีกลายเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงให้ความสนใจค่ะกรณีที่ศิลปินหนุ่มว่าน ธนกฤตขับรถเก๋งชนท้ายรถเก็บขยะซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุว่าโหมงานหนักเกินไปจึงทำให้วูบไปชั่วขณะและพร้อมที่จะรับผิดชอบผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่เนื่องจากต้องหยุดงานและเพื่อรักษาตัวความคืบหน้าล่าสุดพันตำรวจเอกจาตุรนต์ อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่เตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับว่านฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บพร้อมกับพูดถึงกรณีที่หลายๆคนนั้นยังสงสัยหลังจากไม่ได้มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ทันทีที่เกิดเรื่องโดยระบุว่ายอมรับตำรวจไม่ได้ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์หลังเกิดเหตุทันทีเนื่องจากขณะนั้นผู้บาดเจ็บและว่านถูกส่งตัวไปรักษาตัวคนละที่กันโดยเจ้าหน้าที่เลือกเดินทางไปหาผู้บาดเจ็บก่อนหลังจากนั้นเมื่อไปถึงโรงพยาบาลที่ว่านเข้ารับการรักษาตัวก็ไม่พบตัวแล้วซึ่งโรงพยาบาลแจ้งว่าว่านบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและขอกลับไปพักผ่อน